วันนี้คุยก่อนนอนมาในรูปแบบ reading vlog ค่ะสำหรับใครที่ อยาก อ่านหนังสือหรือกำลังหาหนังสือที่ จะอ่านกันก็ ขอเสนอเล่มนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องทวิภพค่ะเป็นบทประพันธ์ที่มีชื่อเสียงของทมยันตีค่ะ เคยตีพิมพ์ลงในนิตยสารสกุลไทยใช้เวลา 2 ปีนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความรักต่างภพระหว่างอดีตและปัจจุบัน โดยผ่านกระจกบานเดียวกันค่ะ ที่มาของการอ่านทวิภพเล่มนี้ค่ะก็เกิดจากการที่ตอนแรกเนี่ยอ่านหนังสือที่เครียดเกี่ยวกับฆาตกรรมไปพอเริ่มอ่านไปเยอะๆเข้าเนี่ยมันเริ่ม depress ค่ะก็เลยอยากจะหาอะไรที่แบบ หวานๆน่ารักน่ารัก ก็เคยอ่านเรื่องนี้มาก่อนค่ะ ก็เลยหยิบเล่มนี้ กลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งเป็นแบบอีบุ๊กค่ะ ซื้อได้ในแอป MEB นะคะ มี2เล่มด้วยกันค่ะในเรื่องนี้เป็นเนื้อหาความยาวประมาณ 700-800 กว่าหน้าถ้าจำไม่ผิดนะคะ เป็นนวนิยายรักที่แฝงไปด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์บ้านเมืองค่ะและก็ เกร็ดความรู้สมัยยุคนั้น ยุครัชกาลที่5ค่ะ ก็อ่านเอาเพลินค่ะ แล้วก็แอบฟินไปกับคุณหลวง อัครเทพวรากรด้วยค่ะ โดยเรื่องราวเกี่ยวกับมณีจันทร์ค่ะนางเอกของเรื่องที่เป็นลูกสาวของท่านทูตที่จับพลัดจับผลูเนี่ยไปเจอกระจกบานหนึ่งแล้วต้องตาต้องใจมากเลยซื้อมาในราคา 3,000 บาทค่ะ เธอนำเอากลับมาที่บ้านเอามาไว้ในห้องนอน แต่เธอหารู้ไหมว่ากระจกบานนั้นค่ะสามารถพาเธอย้อนกลับไปในอดีตในสมัยรัชกาลที่5ได้ และเธอก็ได้ไปโผล่ที่เรือนของหลวงอัครเทพวรากรค่ะพระเอกของเรื่องนี้ค่ะเป็นข้าหลวงประจำกรมเจ้าท่าค่ะ แล้วนานๆเข้าเนี่ย เธอก็เริ่มหายตัวไปบ่อยค่ะจนทำให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มสงสัยกันแล้วว่า เธอไปไหน จะเรียกได้ว่าเป็นรักแรกพบของมณีจันทร์เลยก็ได้ค่ะเมื่อเจอพระเอกของเรื่องนี้อย่าว่าแต่มณีจันทร์เลยค่ะคนอ่านก็ยังเขินแทนเลยค่ะ การปรากฏตัวของมณีจันทร์นะคะ สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนในบ้านหลวงอัครเทพวรากรเป็นอย่างมากค่ะ บ้างก็เล่าว่าเธอคือผี บ้างก็ว่าเธอเป็นนางฟ้ามาจากสวงสวรรค์ แต่ด้วยความฉลาดของมณีจันทร์ค่ะ ทำให้คนที่ได้พบเห็นเนี่ยอดที่จะรักเธอไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งนานเข้าทำให้มณีจันทร์เนี่ยอยากจะเดินทางข้ามภพบ่อยครั้งขึ้นค่ะ และเมื่อได้ทำความคุ้นเคยกับหลวงอัครเทพวรากรและคุณหญิงแสมารดาของคุณหลวงแล้วเนี่ย เธอก็ยิ่งรู้สึกรักและผูกพันมากเลยค่ะ ไม่เพียงแค่รักกุ๊กกิ๊กเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ อันนี้จากหนังสือในเล่มนี้นะคะ เขากล่าวถึงเรื่องสยามในช่วงนั้นที่อยู่ในช่วงคับขัน เพราะทั้งฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ยอยู่ในยุคล่าอาณานิคมค่ะ และก็นางเอกเนี่ยก็ต้องเข้าไปมีบทบาทช่วยเหลือในสถานการณ์นั้นด้วย ด้วยความฉลาดของมณีจันทร์ค่ะที่มีความรู้ด้านภาษา เธอจึงอาสาช่วยหลวงอัครเทพวรากรและเจ้าคุณวิสารคดีแก้เกมของประเทศนักล่าเมืองขึ้นทั้งสองนี้ค่ะ และนานๆเข้าไป มันก็เกิดกลายเป็นความรักสำหรับคู่นี้ค่ะ เกิดความรักขึ้นระหว่างมณีจันทร์และคุณหลวง ในเรื่องบ้านเมืองก็ถือว่าเข้มข้นแล้ว เรื่องความรักก็ยังเข้มข้นเหมือนกันค่ะ แต่มณีจันทร์เองยังไม่รู้ค่ะว่า กระจกที่เป็นประตูเชื่อมสองภพเนี้ยค่ะ มันมีรอยแตกร้าวเพิ่มขึ้นทุกครั้งเมื่อเธอผ่านเข้าออก และเธอคิดไว้ว่ามันต้องมีวันหนึ่งที่มันจะต้องแตกลงค่ะ เธอจะต้องเลือกว่าเธอจะอยู่ที่นี่กับคุณหลวง หรือเธอจะต้องกลับไปยังภพที่เธอจากมาค่ะ เป็นเรื่องที่ตัดสินใจได้ยากมาก แต่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าหนังสืออ่านเพลินมากสนุกมากเลยค่ะ ด้วยศัพท์ที่ใช้ในเล่มนี้ค่ะ มันมีความสวยงามแล้วก็มีความประณีตมาก คือเราอ่านแล้วเรายังรู้สึกว่ามันสวยงามจริงๆค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านแนะนำเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบอ่านนะคะ สามารถไปหาชมเป็นภาพยนตร์หรือ ละครโทรทัศน์ได้ค่ะ ส่วนตัวคือ เคยดูเวอร์ชั่นของ คุณอ๋อมอรรคพันธ์แล้วก็คุณแพนเค้กค่ะ แต่ว่า ล่าสุดเพิ่งลองไปย้อนดูเวอร์ชั่นของคุณตัวศรัณยูแล้วก็คุณแอนซีเรียม ขอบอกเลยว่าฟินจิกหมอนมาก มีความน่ารักคือแบบ โอ้ยฉันละลาย ใครที่ ชอบดูแนะนำค่ะ แล้วก็มีเป็นภาพยนตร์ก็จะเป็น เวอร์ชั่นของคุณนกฉัตรชัยกับคุณ จันจิราจูแจ้ง อันนั้น ก็สนุกคือแอบ ใจทั้งใจแอบเทให้คุณหลวงอยู่แล้วไง แล้วใครเล่นเป็นคุณหลวงก็คือ คุณได้ใจไปเลยค่ะ <laughs> โดยเฉพาะตอนที่คุณหลวงบอกว่าแม่มณีแม่มณีจ๋าเนี่ย โอ้โห ละลายค่ะ เหลวเลยค่ะ ต้องไปฟังกันค่ะ แต่ละเวอร์ชัน แล้วก็มีเป็นหนังโรงก็มีค่ะ เป็นหนังในยุค ปี 2547 นำแสดงโดยคุณรังสิโรจน์นะคะ แล้วก็คุณฟลอเรนซ์ อันนั้นก็คือ จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มเลย คือถ้าชอบก็คือชอบ แล้วก็ถ้า ไม่ก็คือ ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ แต่อยากให้เปิดใจนะ มันสวยมาก ภาพสวยมาก แต่ส่วนตัวแล้วค่ะ ขอเทใจให้กับเวอร์ชั่นของ คุณตัวศรัณยูและคุณสี่เหลี่ยมค่ะ ใจเหลวมาก ดูจนจบ โอ้โห คือแบบ <laughs> คุณหลวงหล่อมากค่ะ แบบละครเวทีก็มีค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วยังไม่เคยดูแบบละครเวทีค่ะ หากใครดูแล้วเนี่ย ก็สามารถ หลังไมค์มาบอกได้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะ สำหรับคุยก่อนนอนวันนี้มาแบบสบายๆค่ะ เป็นแบบ reading vlog ค่ะ หากใครอยากให้อ่านเล่มไหนหลังไมค์มาบอกได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ติดการอ่านมากค่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ อยากให้ติดตามกันไปนานๆ ขอบคุณนะคะที่ ติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า Good night ค่ะ